สวัสดีครับผม ตอนนี้กสิพาพี่น้องมาเมืองนะครับ แผงโซล่าเซลล์แบบเคลื่อนที่ได้นะพี่น้องเนาะ อ่า ผลิตโดยช่างหมูนาทินนนะครับ เป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ แบบ ติดกับเฮือนรถไถพี่น้อง เอาไปสูบน้ำหรือว่าเอาไปนอนนาได้เลยนะครับเนาะ นี่ครับผม ที่เป็นปีกแบบนี้นะครับ มีสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวสร้างเพิ่นกำลังกี่เงือกขึ้นนะครับ เปิดทำการเป็น เงือกขึ้นรับแดดนะครับ อ่า แนวล็อกขึ้น
อืมช่วงนี้ยามฝนบ่ค่อยได้ใส่
เอาเล็กคัดล็อกแบบนี้เลยนะครับเนาะ
คือมีสลัก เป็นสลักหรอก
แบบไฮดรอลิกมือนะครับผม อ่า ใช่แบบมือเงือกขึ้นเอาก่อน ช่วงนี้นะครับ พอเงือกขึ้นแล้วก็จะเป็นคือจังส่งกระต๊อบนะครับ อ่าส่งเฮือนส่งหลังคา รับแสงแดดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแสง
มีกล้อง
เป็นกล้องนะครับ เพื่อควบคุม
อันนี้เบเกอร์
เบรกเกอร์
อืม
อ่า
อืมไปกัน
ระดับ อันนี้ระดับไฟเนาะ
อืม
ระดับไฟที่ไฟไฟเข้ามาบ่
อืมไฟจากแผง
ไฟจากแผงเข้ามาเนาะ
เดี๋ยวเจียด
อืม
มีเสียบแบบนั้นนะ ขาดว่า กำลังโดด แผงกำลังโดด
นี่ครับผมเป็นกล้องควบคุมนะครับ เพื่อเมืองว่าไฟ จากแสงโซลาร์เซลล์รับเข้ามาเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับเนาะ
จะเห็นสัตว์ พอได้นะมัน
ตอนนี้อยู่ที่ พี ซี สาม นะครับ
แต่ต้องใส่งานก็ใส่กับปั๊มปั๊มซัมเมอร์ก็อยู่ที่แปด
ไฟปั๊ม
เจ็ดเจ็ดจุดห้า
อืม โดดน้ำบ่
อืม
แผงตัวนี้สามารถ ใส่ไฟได้หลายปานใดครับเนี่ยต้องมีแบตสำรองบ่หรือจังได
บ่ใส่เลย
บ่มีแบตก็ได้เนาะ
อืมคือเอาแต่กล่องเลย
อืมคือต่อ ต่อไฟออกจากกล่องแล้วก็เข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยเนาะ
อืม ตัวนี้เป็น สวิตช์นี่ตัวนี้เป็นสวิตช์ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กัน
อืม
เปิดปิดได้
อืม
เปิดอยู่กล่องนี่เลยก็ได้
ปลั๊กไฟบ่ตัวนี้
เออนี่สายสายไฟน้ำ
มือยัง
สายไฟที่ต่อ ต่อใส่กับอันซัมเมอร์
อืม
เป็นรถใส่งาน ใส่ใส่กับซัมเมอร์
คือว่าเราสิใส่ ปลั๊กไฟต่อออกมาต่อจังไดต่อนี่
อ่าต่อมาจากกล
ต่อจากกดมาเลยเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเจ๊ได้ไหม
ครับ ในการครับในการ เป็น ไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับผมติดใส่เฮือนรถไถน่าสนใจครับผมผู้ใดนอนนานะครับกรีดยางที่โอ้เหมาะเหมาะ
ข้างล่างนี่เป็นปั๊มนะ
อ่า
เป็นปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ปั๊ม
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
อืม ใส่กับปั๊มเจ็ดร้อย
นี่ครับผม แผงบักใหญ่นะครับผมติดใส่เงี้ยรถไถ ย่างพี่ใส่กันลากไปเลยนะครับสบายสบาย นอนทงนอนหน้า เกียดยาง
อันนี้เป็นชุดลากนะ
นี่ครับผม
ชุดลาก
อันนี้เพิ่นใส่ซาเล้งลากก็ได้นะครับเนาะผู้ใดว่ามีรถไถนะครับผมสามารถ เอาซาเล้งลากก็ได้
อันนี้เป็นตัวลาก
อ่าลากได้ไม่มีปัญหาเนาะลากไป บ่ได้หนักกว่านั้นเนาะครับเนาะ
เบาๆ
อ่า น่าสนใจครับน่าสนใจผู้ใดสนใจก็สอบถามได้เด้อ <laughs> เดี๋ยวสร้างหมูเพิ่นสิ พิจารณาให้นะครับไปสนใจอยู่ไกลอยู่ไกล นี่ครับ มีสลักเลยบอกหรือว่าผูกเอา
สลัด
อ๋อ
อืม
จอหูลงเลยเนาะ
อืมขัดไปขัดเทิงตัวล็อก แบบบ้านๆนะ
อืมคือบ่จอกลางมันบ่ได้บ่
มันช่วงเดียวบ่ได้
วง วงเหลียวบ่ได้อ๋อ
เออมันมันต้องเอามาช่วงช่วงซาเล้งเอาพอดี
อืม
เดี๋ยวสิลอง ขับไปเบิ่ง
อย่าสร้างหมูสิล่อง เคลื่อนย้ายนะครับ นี่ครับผม สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับเคลื่อนย้ายได้สบายๆเลยเอาซาเล้ง อ่าซาเล้งลากเลยนะครับเนาะ
เพราะว่าปกปกติกันสิเอาสิใส่งานเราต้องเอาเอาตัวนี้ลง
ฮะ
คันเอาคันเอาสิเคลื่อนย้ายเราต้องเอาตัวนี้ลง
อืม
นี่เขาต้องอย่างนี้
ถ้าจะเคลื่อนย้ายต้องเอาอันนี้ลงเนาะเพราะว่ามัน
เออ
มันจึงบอดจะขวางหนทางมาได้
ยังบ่กว้างปานใด
อืม ยามมันจะใส่เขาจะเงือกขึ้นเนาะ
แม่น
อืม
ยามยามเราทำงานเราจังเอาลง
ในการครับในการ วันนี้จะมาสอบถามราคาการเฮ็ดพี่น้องมาเลยหมดหลายปานใดในการ ลงทุนเฮ็ดตัวนี้ เพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดนำมาเลย
มันก็แล้วแต่เราซื้อแผงได้
เออสำหรับสำหรับตัวซื้อมา
แผง ของเราไปตอนนั้นมันซื้อ
ไปเรียมึง
ห้าร้อยห้าห้าสิบห้าวัตต์ก็ แผงละสามพันหก
แผงข้างหนึ่งเห็นบ่
ทางเดียวเนี่ยสามพันหก
สามพันหกอืม
แล้วก็กล้อง เป็นตู้เลยนะเป็นตู้จังซี่
อ่า
คือซื้อสำเร็จนะ
อ่า
สองพัน
กองสองพัน
อ่าสองพันรวมเบรกเกอร์รวมอย่างครบ
รวมมันนี่ครบหมด
อ่านี่สองพัน
สองพันกับแผงสามพันหก
อ่า
อ่ากะไรมั่งพี่น้อง
อันนี้ก็สองแผงก็
สิตกก็ได้
เจ็ดเจ็ดพันสอง
เจ็ดพันสองครับ
ก็แผงเจ็ดพันสองแล้วก็มีมันก็หลายอย่างเนาะมีปลั๊กมีอย่างข้างล่าง
อืม
มีปลั๊ก
ปลักเอาปลักอันนี้ก็ได้มาน้ำแผงบ่
บ่ ปลั๊กที่นี่ที่เขาต่อสาย นี่เขาต่อสายต่างหาก
อ๋อ
แล้วก็สายต่างหาก
คือซื้อแผงก็ได้แต่แผงมันบ่ บ่ได้บ่ได้วงจร
แม่นซื้อ ว่าพอแรงจอดมันแยก
อ๋อ
คือว่ากันง่ายๆว่าแยกเขาแยกมานะ
ครับ
กล่อง control นี่จะมากับ ปั๊ม
มากับปั๊ม
ปั๊มซัมเมอร์
ปั๊มตัวนี้
อืม
อ๋อกองกับอันนี้เท่าไรก็สามพันกว่า
สามพันกว่าไอ้สองพันนะ
ได้ เออได้ปั๊มมานำกับกองมานำ
สองพันปั๊มนี่เจ็ดพันกว่า
ฮะ
เจ็ดพันกว่าหรือว่าประมาณนี้แหละประมาณเจ็ดพันกว่าแปดพัน
อ๋อปั๊มปั๊มนี่ซื้อแยกต่างหาก
แม่น
ปั๊มนี่เจ็ดพันกว่าแปดพัน
เออ
โอ้ตัวเดียวนี่นะ
อ่าตัวเดียวเลย
โอ้
มิมิซูแม็กแล้วก็มาตัวนี้เนี่ยตัวนี้แยกอีกขอต่อเนี่ย ขอต่อ แล้วก็ท่อนี่แยก
อืม
แยกเล็กต่างหาก
สรุปแล้วสุดนี้ก็ประมาณเกือบสามหมื่นถึงสามหมื่นพี่น้อง
สามหมื่นหก
ฮะ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกครับผมถ้าผู้ใดอยากกี่เฮ็ดสุดสูบน้ำเนี่ยเออมันเพราะมันต้องได้ซื้อปั๊มสูบน้ำน้ำเนาะสำหรับสูบสูบน้ำ แต่ผู้ใดอยากจะได้ใส่ไฟซื้อๆก็ ถ้าแผงกับกล่อง ก็ได้เนาะ
แผงกล้องได้อยู่แต่ว่าใส่
เออ
เขาต้องไป อันนี้เอาสำหรับสูบน้ำนะ
เออสำหรับสูบน้ำ
งานสูบน้ำ งานสูบน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ว่าอันที่ใส่ไฟ
ใส่ไฟซื้อๆนะใส่ไฟ
ไฟฟรี
ไฟฟรีซื้อนะ ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะ
หมื่นกว่าบาทก็มี
อ่า
ชุดนอนหน้าหมื่นกว่าบาท แต่ว่าจะได้แผงน้อยชุดนอนหน้า
อืม บ่สุดนี่ไหม เฉพาะแผงกับกล่องอะนะก็
อ่า
ก็ตกแล้วก็อยู่ประมาณหมื่น
หมื่น
เออหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
น่าสนใจพี่น้อง
บ่แม่นหมื่นกว่าบาท มีมีสายด้วยไหม
ใส่วะ
ตีว่าสองเลยสองกว่าหรอไหม
บ่
อืม
ถ้าแผงแผงกับกล่องเนี่ย
มีมีสาย แมน
เออ สองกว่าครับ
ประมาณสองมันมีสายป่ะเนี่ยต้องมีสาย
อืม
มีสายมี แบตเตอรี่มีอย่างนึงสินะ
อืม
ต้องมีแบตเตอรี่มีมีสาย
เพราะมัน สุดใส่ไฟมันต้องมีแบตเนาะ
แมน
อันนี้มันบ่ได้ใส่ไฟเก็บ
อันนี้ใส่เป็นสูบน้ำ
สูบเลยนะ เพราะว่ามันบ่ได้เก็บไฟถ้าถ้าเราใส่ไฟแบบ
ครับ
แยกออกมามันต้องมีแบตสำรองนะ
แมนต้องมีแบตอีกลูก
อืม
อันยังบ่ครบเนี่ยมันมีแบตนี่หมองใส่แบต หมองใส่แบต
อืม
แบต สี่ลูก
พอเฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดเทียเดียวจบพี่น้องใส่ไฟฟรีนะครับแผงโซล่าเซลล์ไฟนอนทุ่งนอนนา พอเฮ็ดอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบใจหลายๆสำหรับสร้างหมูหมูนี่ให้มาไทยนะครับผมอ่าติดต่อได้นะครับ
ครับผม
สนใจสอบถามได้
ให้ครับปรึกษาได้อยู่ครับแต่ว่า
ให้ครับปรึกษาได้ครับผม อ่า สวัสดีครับ